แล้ววันนี้เราจะมาสุ่มท่าวาร์ปเท่ๆใน Mlbb ด้วยงบ 4,832 เพชร มาดูกันว่ารอบนี้นะคะ เราจะเหมาหรือเปล่า หวังว่าจะไม่ใช่มุกกี้เหมานะ
เช่าอยู่อย่างนั้น ทำไม ยังไม่เห็นได้เลยเหี้ย อะไรวะเนี่ย กูสูบอีก ไป ยังวะ ทรงนี้เหมานะ ไม่เหมาไม่เหมาไม่เหมา ไม่เหมาหรอกไม่เหมาไม่เหมา มันจะมามุกกี้เหมาไม่ได้ นี่ไง นี่ไง ไม่ใช่มุกกี้เหมานะคะผมเพราะเสียเพชรไปทั้งหมด 1,050 เพชรเท่านั้นดวงหมดตั้งแต่ต้นปี
เหมา
กูเลือนแน่กูจะเลือนที่สุดกูจะเลือน ให้แม่ง <laughs> ไปเลยน้องกูพร้อมเลือนละ <laughs> ไม่มีสิกูว่าใส่เพื่อนตัวเองนี่แหละ เลือน อยู่อย่างนั้น ไอ้เขาหนูน้ำตาไหลเลยไม่เชื่อเลย ว่าอย่างเดียวไม่ต้องเล่นแล้ว น้ำตาไหล แย่ว่ะ ชอบว่ะ I love มากเน้นว้าไม่เน้นเล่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 น วับวับวับรับเพื่อนด้วย
ขอโทษแล้ว หายไหมขอตังหายแน่
ขอโทษ เออ สะใจว่ะเอ๊ะสะใจยังไงก็ไม่รู้ ชอบไว้อ่ะความสุขของการว้าไปอย่างนี้นี่เองเคยโดนว้าแล้วโดนลุมเลยเฮ้ย สังคม มาดิ เป็นกรรม เฮ้ยมันตลกยังไงวะ มันก็แค่วาร์ปทำไมกูถึงตลกวะกูเส้นตื้นนี่ว่ะ เฮ้ย โถเอ้ย เลิศ เลิศเลยล่ะ มาแล้ว กูนี่แหละคือกู ไว้ เอาดิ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 น้องเอาดิ เอาดิน้องเอาดิน้องเอาดิ น้องเอาดิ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  จริงเอาพิกัดมาเลย โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้โหโอ้โห กูจะไปขำหัวข้างห้องเขานั่นคือเลยคุณทีเย็นๆหน่อยนะคุณทีได้ครับผม ทีไหนทีเล็กเป้า ช่วยด้วยค่ะ ช่วย MukkiiZang ด้วยค่ะ เจ็บนะคะ แม่งเอ้ย <coughs> ตั้งแต่เขาได้วับมาเขาก็เปลี่ยนไป วับทำให้คนเปลี่ยนได้มันน่ารักว่ะ ว้ายวับกาก กูจะตายกูไม่อยากตายไอ้กูโดนแน่ ไปชิบหายแล้วลูก ไอ้เหี้ยดิ จะฆ่ากูเหรอเหี้ยนี่ ไม่ฆ่ากู อยากเล่นไอ้ตัวดึงอ่ะไอ้ตัวที่มันเป็นเราขี่ไดโนเสาร์อ่ะ ว้าว Victory ชนะเว้ย
ขำแล้ว
Okay, let's go.